Power Buy วันนี้ขอเสนอ LG StanbyME Smart ที วี ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ทุกไลฟ์สไตล์ LG StanbyME นะคะ ตัวนี้จะเป็นดีไซน์มินิมอล มาพร้อมขาตั้งแล้วก็ล้อในตัวค่ะ ส่วนตัวเครื่องของเขานะคะ ก็จะมีแบตเตอรี่มาให้ในตัว ใช้งานได้ยาวนานถึง สาม ชั่วโมง ก็คือพาน้องไปด้วยทุกที่ในบ้านได้เลยสะดวกสบายมากๆ เพราะมีล้อเลื่อนที่คิมบอกนะคะ และตัวนี้ค่ะขนาดหน้าจออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ความชัดความละเอียดต่างๆ อยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฮิรตซ์ ค่ะ หน้าจอเป็นระบบ Touch Screen ค่ะ เสมือนมีแท็บเล็ตอีกเครื่องหนึ่งเลย ระบบปฏิบัติการ WebOS สามารถรองรับแอปมากมาย เช่น TikTok YouTube Facebook Watch หน้าจอปรับได้หลากหลายค่ะ ทั้งแนวตั้งแนวนอนสูงสุด บิดซ้ายบิดขวา ปรับก้มหรือเงย รวมถึงปรับสูงสุดได้ถึง ยี่สิบ เซนติเมตร ช่วยให้รับชมได้ทุกมุมมอง LG StanbyME สามารถเชื่อมต่อ AirPlay เอ็น เอฟ ซี เอช ดี เอ็ม ไอ และ ยู เอส บี ทำให้ใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น บอกเลยนะคะว่าสำหรับสายไลฟ์สดไม่ควรพลาดเลย LG StanbyME Smart ที วี Minimal ตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่ทุกไลฟ์สไตล์ สามารถหาซื้อได้แล้วค่ะที่ Power Buy ทุกสาขา หรือสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้เลยค่ะ